ขบวนรถชานเมืองครับขบวนที่เอ่อสามสี่หนึ่งครับ กรุงเทพปลายทางแก่งคอยฮะ ตอนนี้ก็รับส่งผู้โดยสารที่ชุมทางบางซื่อครับ ก็ รอผู้โดยสารนะ อ่าฮะตอนนี้ก็ ออกแล้วฮะ สีตองสองครับ ไปแล้วฮะขบวนสามสี่หนึ่งครับกรุงเทพแก่งคอยฮะ สังเกตได้ว่าตรงสองตู้สุดท้ายก็ ก่อนตู้สุดท้ายหนึ่งคันครับก็จะเป็นรถชั้นสองชั้นสามอยู่ด้วยกันนะครับ รถบสสนะครับ ก็ตอนนี้ออกไปแล้วก็อยู่รถสมุทรสันที่กมสิบเอ็ดบางเขนหลักสี่ดอนเมืองรังสิตยาวๆจนถึงลพบุรีฮะ เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านทุกเส้นทางสวัสดีครับ